เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับอยู่นี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Corona ครับรุ่นนี้ อึดถึกทนน่าใช้ครับตัวรถก็กว้างนั่งสบาย คันนี้พร้อมใช้งานได้เลยเป็นเครื่อง 3S 2.0 ใช้น้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆเลยครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีวิ่งทางไกลได้สบายช่วงล่างเงียบ เกียร์ใช้งานได้ปกติครับไม่มีปัญหา ภายในก็สวยๆสีสันภายนอกก็เงางามตามรูปนี่นะครับมีตำหนิบ้างตามอายุการใช้งานโดยมากจะเป็นตามกันชนนี่นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ เปิดมาที่ 35,500 บาทเท่านั้นเองคันนี้ ราคามอไซค์ครับไปขี่กันแดดกันฝนได้สบาย มีตำหนิก็คือแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับต้องไปเติมน้ำยาเอาหน่อยนะครับ เกียร์ธรรมดาเบาะผ้าครับสภาพดีโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ